สวัสดีครับ กลับมาพบกับการ วิเคราะห์นะครับ ข้อมูล น้ำท่วมนะครับ โดยใช้ ซอฟต์แวร์ SNAP โดยใช้ภาพ ดาวเทียม เซนติเนล หนึ่ง นะครับ เมื่อคลิปก่อนเราพูดถึงเรื่อง Active กับ Passive แล้วอธิบายเรื่องข้อมูลนะครับ ของ ดาวเทียม เซนติเนล หนึ่ง นะฮะ ทีนี้ในคลิปนี้เราก็จะพูดในเรื่องคอนเซปต์รายละเอียดต่อนะครับ แล้วก็บอกวิธีการดาวน์โหลด นะครับ ว่าเราจะดาวน์โหลดโดยการเลือกพารามิเตอร์ไหน นะครับใน OpenSci Hub โอเค ก่อนนั้นนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องคอนเซปต์เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมก็จะไปแบบไวๆนะฮะจะมีชุดวิดีโออีกชุดหนึ่งที่ ผมจะ ใช้วิธีการของ Loose Training นะครับ ในการ บรรยายแล้วก็แล้วก็จะพูดในเรื่องของรายละเอียด เชิงลึก ขึ้นมาหน่อยจากคลิปนี้นะครับ จากซีรีส์คลิปนี้นะครับ โอเค ทีนี้โอเคเราบอกว่าเราใช้ เรดาร์ไมโครเวฟนะครับ ในส่วนของ ของ Sentinel หนึ่ง นะครับ ทีนี้เราดูถ้าเป็นทางซ้ายเนี่ยก็เป็นแกรมเป็นคลื่นสั้นนะครับคลื่นสั้น คลื่นสั้นคลื่นสั้นก็จะ ถ้าไปทางซ้ายมือเนี่ย increasing energy ก็คือพลังงานเยอะ ถ้าไปทางขวาเนี่ยคลื่นมันยาวก็พลังงานน้อย คลื่นคลื่นสั้นก็ช่วงคลื่นมันก็จะถี่ติดกันติดกันติดกันแต่ละลูกคลื่นนะคลื่นยาวก็ค่อยๆห่างกันเรื่อยๆ คลื่นสั้นก็ในส่วนนี้ visible light เนี่ยเนี่ยเราจะใช้พวก passive กันนะครับกับพวก infrared แล้วทีนี้ ถ้าเป็น microwave เนี่ยถ้าเป็นตรงเนี้ยจะเป็น radio wave นะครับแต่ว่า microwave เนี่ยมันจะอยู่ ก่อนเนี่ย ก่อนตรงนี้นะครับในช่วงนี้ นะ โอเคถ้าดูอีกอันนึงอันนี้เขาเขาเป็นเรื่องเรดาร์เลยนะ เขาก็บอกว่า เรดาร์ band นะครับถ้าเป็น L band สิบห้าถึงสามสิบ ซีเอ็ม นะครับ S band C band C band จะอยู่ตรงนี้ของ Sentinel นะครับใช้ C band Microwave Microwave อยู่ตรงนี้นะครับ Microwave นั่นก็คือช่วงคลื่นเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ Radio Wave ก็ถัดไป นะครับ โอเค โอเค เอ่อ Echo receive back by antenna ก็คือส่งปล่อยพลังงานไป นะครับปล่อยพลังงาน เป็นลักษณะคลื่นก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับในความถี่ของ C band แล้วก็เมื่อไปกระทบวัตถุอันนี้ในกรณีก็คือพื้นโลกที่มันขรุขระก็มีการกระเจิง สัญญาณออกแล้วกระเจิงสัญญาณเนี่ยหรือว่า scattering นะ เจิงกลับเข้าไปส่วนหนึ่งนะครับกลับเข้าไปใน เซนเซอร์ นะครับผ่าน antenna คือเสารับสัญญาณ นะมันก็แล้วแต่คือ backscatter เนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กับวัตถุเนี่ย ต่างๆกันนะครับ ถ้าเป็น flat เนี่ยมันอาจจะมีการสะท้อนอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก forest ซึ่งมีความขรุขระของ ผืนป่าของทรงพุ่ม canopy อยู่นะฮะ ด้านบนเนี่ยมันก็จะมีการกระเจิง ในตัวทรงพุ่มก็มีนะครับ อันเนี้ยคือ การกระเจิงตรงนี้หรือว่า cropland นะครับพวกพืชพวกนาข้าวพวกอะไรเนี่ยสัญญาณมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองแต่แต่ละวัตถุนะครับ หรือว่าในเมืองนะครับในพื้นผิวที่ขรุขระเนี่ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะมี ในเรื่องของ เนี่ย scattering mechanism นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นแบบ rough surface ก็คือผิวขรุขระเนี่ยมันก็กระเจิง scatter เป็นหลายๆทิศทาง แต่ถ้าเป็น เป็นพื้นราบเนี่ยมันก็กระดอนตรงนี้ถูกต้นไม้เงี้ยแล้วกลับไปก็มีนะครับ แต่ทีนี้การแบบ กระเจิงแบบ volume scattering ก็คือมีการ กระเจิงในปริมาตรนะครับ ก็ลงมาปุ๊บเนี่ยลงไปได้ ลงพื้นผิวไปได้นิดนึง แล้วก็มีจะสะท้อนขึ้นมาก็กระเจิง นะครับกระเจิงสัญญาณครับอย่างนี้ก็มี อันนี้กิ่งไม้อย่างกิ่งไม้เนี่ยส่องลงมาปุ๊บกระเจิงตรงนี้นะก็มี โอเค แล้วก็จะมีในเรื่องของ geomet- geometric distortion ความผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวเชิงเรขาคณิตนะครับ ถ้าเป็น foreshortening เนี่ย มันจะมีมันจะปรากฏในภาพเป็นอย่างนี้ ก็คือเรามีภูเขาอยู่รูป A อย่างเงี้ยไอ้รูปรูปเนี้ยนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย มันมี side คล้ายๆเขาเรียกว่า side looking ก็คือการถ่ายลักษณะของเรดาร์เนี่ยมันจะถ่ายออกไปจากนอกลำแนววงโคจร นะครับ คือเหมือนกับมุมกล้องที่เขาหมุนออกไปนะครับ แต่ทีเนี้ย ถ้าเจอเจอดูนะครับภูเขาที่เขานำเสนอเนี่ย มันมี สาม แบบนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยคล้ายๆพีระมิดเนี่ยนะครับมันจะเกิด foreshortening นั่นก็คือ จากส่วน A กับส่วน B เนี่ยไปปรากฏในภาพเนี่ยสั้นลง เกินจริงนะครับ แต่ส่วน B กับ C เนี่ย นะฮะไปปรากฏในภาพเนี่ยเป็นระยะทางที่ตามจริง อันนี้เรียกว่า foreshortening อันนี้เราก็ต้องมีการปรับแก้นะครับ terrain correction ซึ่งจะได้พูดใน SNAP ในการใช้โปรแกรม SNAP ถ้า layover นะครับ layover โอเคมันมีมีภูเขาที่มันมีความชันอย่างนี้ ชันหน่อยนะครับ ในด้านด้านลาดด้านหน้าของเขา เป็นคล้ายๆหน้าผา แล้วทีเนี้ยถ่ายภาพลงมาเนี่ย เอ่อเป็นยังไงฮะ B กับ A เป็นปรากฏอย่างนี้ แต่เราไม่แต่มันจะมันควรจะเป็น A กับ B ใช่ไหมครับ แต่มันกลายเป็นกลับเป็น B กับ A แทนนะครับกลับกัน layover shadow shadowing ก็คือเป็นเงานะเกิดเงาเงาขึ้น หมายความว่ายังไงมี A B C A B C เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ภูเขาของเขารูปเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไอ้ดำๆทึบๆเนี่ยคือเงาของภูเขาลูกนี้ แต่เงาของภูเขาลูกนี้กลับไปปรากฏบนภาพ ซึ่ง D ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยตรงนี้ D ก็คือเงาของภูเขา ระยะของเงาภูเขา มันจะต้องจริงๆก็ต้องเป็น A B C ใช่ไหมครับ A B C แต่กลายเป็น A B D อันนี้คือ shadowing ให้จำไว้ว่ามันมี สาม แบบนะครับ เวลาเจอภาพใน SAR เนี่ยนะครับ ภาพเรดาร์เนี่ยเราจะพบว่ามันมี geometric distortion ตัวนี้นะครับโอเค โหมดของการถ่ายภาพนะอันนี้อธิบายนิดนึง โอเคไหนก็ไหนๆละนะอธิบายไปเลยเพราะว่าเราจะได้เข้าใจกัน เราจะพบว่าอันนี้ Sentinel หนึ่ง Product Mode เมื่อกี้เราดูคลิปก่อนเราดูใน Wikipedia ใช่ไหมครับเราพบว่ามันจะมีคำศัพท์เยอะมากเลยที่เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งทำให้เราสับสนได้นะครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆดู ผมก็จะพูดไป repeat ไปก็เดี๋ยวผู้ชมก็จะเข้าใจทีละนิดทีละนิดแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ไปหาซอสที่ผมโชว์แหล่งข้อมูลที่ผมแสดงมาเมื่อเมื่อคลิปก่อนๆนี่มันมี flight direction นะครับ direction คือว่าทิศทาง flight แปลว่าแนวบิน ทิศทางการบินหรือว่าทิศทางแนวบินเป็นอย่างนี้ของของดาวเทียมนะดาวเทียมก็จะมีแบบ descending กับ ascending descending ก็คือจากซีกโลกเหนือมาซีกโลกใต้นะครับ แล้วจากอีกด้านหนึ่งก็ขึ้น ascending ก็คือขึ้นไปจากได้ทิศซีกโลกใต้ไปขั้วโลกใต้ไปขั้วโลกเหนือนะครับ แต่เขาไม่ผ่านขั้วโลกก็คือเฉียดไป flight direction คือตรงนี้มีความสูงประมาณประมาณ เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ ความสูงของ orbit ของวงโคจรของดาวเทียมเนี่ยนะแล้วก็นี่เป็นพื้นโลกนะครับ มีทั้งแผ่นดินแล้วก็มีทั้งน้ำแล้วทีนี้ไอ้เส้นตัวนี้ก็คือเป็นเส้นแนววงโคจรที่อยู่บนพื้นโลกนะครับอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เวลาถ่ายนะครับ เวลาถ่ายภาพเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยจะไม่มี nadir nadir ก็คือแนวดิ่ง ภาพแนวดิ่งจะไม่มีนะครับ ไม่เหมือนกับ passive นะครับ passive จะใช้ push boom เขาถ้าใช้ push boom ก็จะมีแนว nadir ออกไปใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแนวกวาดที่เอียงออกไปจากตัวลำยาน หรือลำดาวเทียมนะครับ เอียงออกไปนะครับ แล้วก็ถ่ายอย่างนี้โหมดที่ถ่ายบนพื้นดินก็บอกว่าเป็นชื่อโหมด interferometric wide swath mode นะครับ โหมดเนี้ยนะ โหมดนี้ก็ ถ่ายบนพื้นดิน swath หนึ่งความกว้างก็คือ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยเราจะใช้เยอะนะครับในในเรื่องของนักภูมิศาสตร์นะครับนักภูมิศาสตร์จะใช้ตรงนี้เยอะแต่ก็แล้วแต่ว่านักภูมิศาสตร์สนใจเรื่อง ในท้องทะเลไหมนะครับหรือชายฝั่งไหม นักภูมิศาสตร์ก็สนใจกว้างอยู่แล้ว นะครับแล้วแต่ว่าเป็นสนใจกายภาพด้านไหน สนใจ กายภาพด้านไหนก็สนก็เอามาประยุกต์ใช้หรือว่าต้องการใช้ตัวนี้ในเรื่องของภูมิศาสตร์มนุษย์แต่ต้องมีข้อมูลพวกนี้ประกอบ ก็ ก็ต้อง process ให้เป็น นะครับ อ่ะตรงนี้อีกนิดนึงก็คือ wave mode นะครับ wave mode wave mode ก็ถ่ายเป็นช็อต strip mode นะครับ มี swath หนึ่งก็สามร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรถ่าย ยาวอย่างนี้ แล้วอีกอันหนึ่งก็ไป extra wide wide mode นะครับ ตรงนี้ strip mode เนี่ยที่บอกว่าใช้ใน emergency เหตุภาวะฉุกเฉินแล้วก็พวก ถ่ายในพื้นที่เกาะขนาดเล็กนะครับก็ใช้ในนี้ แล้วก็แต่ request นะครับ อ่าเราก็จะเกี่ยวข้องกับตัวนี้ แล้ว product ของมันนะครับ product level คือ นี่ strip mode ใช่ไหมครับ strip mode ก็มีคำย่อมี level ศูนย์เป็น raw level หนึ่งเป็น เอส แอล ซี Site Site Looking Complex นะครับ เอส แอล ซี เนี่ย แอล หนึ่ง จี อาร์ ดี เอ่อ นะครับ จี อาร์ ดี จี อาร์ ดี ก็จะมีแบบ full resolution high resolution medium นะครับ แอล หนึ่ง ก็จะประกอบอย่างนี้ ไอ ดับเบิลยู เนี่ยอันนี้ที่บอกว่าเราจะใช้ก็คือ แอล หนึ่ง กิจ จี อาร์ ดี นะครับ high resolution medium โอเค ก็มีตรงนี้เป็น user guide นี่เรามาดู geometry ของ SAR หน่อย โอเค มีดาวเทียมอยู่นะครับ ข้างล่างนี่เป็น ground track ข้างบนเป็นดาวเทียม แล้วก็ อันนี้เป็น nadir มันมุมเอียงนะครับ มันมีมุมเอียงอย่างนี้ ก็คือ อันเนี้ยเป็นมุมเอียงทำกับตัว nadir นะครับ ground range ก็คือระยะบนพื้นดิน นะครับ ground range ก็คือตัวนี้ เขาจะมองว่า จากระยะนี้ไประยะนี้เป็นระยะทางเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือ ground range เขาเรียกอย่างนี้ azimuth นะครับ azimuth ก็คือตรงนี้ นะครับว่า ว่า เทียบออกจากทิศเหนือมุมที่ออกจากทิศเหนือนะในที่เนี้ยนะครับ slant length คือมุมนี้ อ่าคือแนวนี้คือระยะนี้ slant length length แปลว่าระยะนะครับ slant แปลว่าเอียง ระยะเอียง นะเวลาเขาบอกเขาเป็น slant length ground length ระยะบนพื้นดินนะครับ strip map เนี่ยอันนี้คือแผนที่ Look angle of nadir นะครับ ก็คือมุมที่มองออกไป นอก ออกไปจากมุมดิ่ง นะครับ โอเค S A R geometry นี่เราลึกอีกนิดนึงนะครับว่า โอเคเรามี มีลำของยานนะครับสมมติว่าเป็น Sentinel หนึ่งแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็น ground track ที่อยู่บนพื้นดินแนว ของวงโคจรโลกเออวงโคจรดาวเทียมนะครับบนพื้นดิน อันนี้เป็นตัว ตัวดาวเทียม ทีนี้มันเป็น side looking มองด้านข้างนะครับ อ่าทีนี้ก็อันนี้ก็เป็น slant length นะครับ อันนี้ก็เป็น ground track อันนี้ก็เป็น sword sight sword sight หรือว่า azimuth sword azimuth แล้วพวก azimuth อันนี้ length อ่า length คือระยะ ครับ มุม azimuth angle นะครับ azimuth angle เท่าไหร่ มุมนี้ก็คือไอตัวเนี้ย ทำทำกับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ มุมนี้ นี่กับนี่สามเหลี่ยมนี่นะครับ มุมนี้ นะครับ elevation angle ก็คือนี่ เส้นปะปะตรงนี้กับเส้นนี้ เส้นเนี้ยครับไล่ขึ้นไปเลย อันนี้ จะเป็นมุม elevation angle นะครับ โอเค height ก็คือความสูง look angle คืออะไร look angle ก็คืออันนี้ nadir ใช่ไหมครับ และอันเนี้ยคือสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม มุมมุมแรกที่มอง จุดสตาร์ท นะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็น look angle โอเค นี่ก็เป็นสับ โอเค อันนี้เป็น เรดาร์ scattering นี้ อันนี้ โอเค เราก็บอกว่า incident คือ นะครับคลื่นที่ส่งไป แล้วก็ตกกระทบ แล้วก็สะท้อน backscatter กระเจิงกลับมานะครับ เป็น S scattering อันนี้เป็น matrix ของ scattering matrix นะ ของ สัญญาณคลื่นนะครับ ทั้งส่งและรับ โอเค ถ้าเรามองว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น คลื่น ปกติแล้วคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี electric field กับ magnetic field ก็คือสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็ก แต่ทีเนี้ยเวลาเราพูดถึงเนี่ย จะพูดถึงเรื่อง polarization เนี่ยเราจะพูด มองมองโดยเป็นที่นิยมก็คือเขาจะมองแค่ electric field สนามไฟฟ้านะครับ เช่นสนามไฟฟ้าทำแนว propagate ก็คือมีการแพร่กระจาย ในแนวแพร่กระจายแบบมีการเคลื่อนที่แบบแพร่กระจายนะ เป็นลักษณะ horizontally polarized signal ก็คือแนว แนวระนาบแนวแนวระนาบอย่างเงี้ยนะครับ เป็นแนวระนาบแนวนอนอย่างเงี้ย ถ้า vertically ก็คือแนวตั้ง อันเนี้ย electric field แนวตั้งก็คือเป็น vertical polarization ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แนวขวางเนี่ยหรือว่าแนวระนาบเนี่ย horizontal polarization นะก็จะใช้คำว่า propagation อืม ก่อนตรงนี้ถ้าใครจะ polarization โอเค horizontal polarization vertical polarization มี สอง อัน H กับ V H กับ V สมมุติว่าเราส่งค่าพลังงานไป โดยที่เป็น horizontal ก็คือมันขวางอย่างนี้ก็คือ electric field ขวางอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น horizontal ถ้าเป็น vertical ก็คือแนวตั้งอย่างนี้ นะครับ แต่ อันนี้ electric field อย่างเดียวนะครับ อ่าเวลาเขามองอย่างเงี้ย โอเค อันนี้เป็นภาพนะครับ ถ้า layover คืออะไร นะครับ เป็นลักษณะนี้ layover หายไปซะนะครับ หายไปนะครับ foreshortening ก็คือสั้นลงนะครับ จริงๆแล้วมันต้องยาวกว่านี้หมายถึงว่าทึกเขาทึกอะไรเนี่ย นะครับ looking direction คือมองทางนี้มันจะ มองยากมาก มันต้องปรับแก้ด้วยด้วย terrain นะครับ ด้วย DEM มีเงานะครับตัวเงาในบริเวณที่เป็นภูเขาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอเค โอเคโอเคดีก่อนนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนนี้มาเป็นแล้ว ครับ เดี๋ยว คลิปนี้เราก็ได้พูดถึง ทฤษฎีนะครับ ทฤษฎี กับลักษณะต่างๆที่พบบ่อยๆนะครับในในข้อมูล SAR แล้วก็อธิบายถึงลักษณะข้อมูลของ Sentinel หนึ่ง โดยคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะมาพูดถึง User Guide แล้วก็ เข้าสู่โปรแกรม การค้นหาภาพนะครับ แล้วก็จะ intro เรื่องโปรแกรม SNAP ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ ขอบคุณครับ